หากมีเวลา มาเยี่ยมบ้านนา บ้างเด้อพี่เด้อ อย่ามัวไปเห่อแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้อง ติดนักร้องคน ดัง มาเด้อพี่น้องมาถอนหญ้า หญ้าก็หลายหลายดอกพ่อแม่พี่น้อง นั่งถอน ยืนถอน บัดนี้นอนถอนจ้ะมันหลายโพดมันจักสิถอนไปจั่งใดแล้วล่ะ ก็ซะแม่นมันเกิดได้เกิดดีเนาะจ้าช่วงนี้ก็ญี่ปุ่นเข้าสู่ฤดูร้อนเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ต้นไม้ใบหญ้าก็หลายจ้ะโป่งหลายเพราะฝนตกเกือบซุมื้อจ้าหญ้าก็สิขึ้นหลายขึ้นไวจ้าบ่สนะแต่สิถอนหญ้าดกหญ้าถางหญ้าจ้ามื้อนี้ก็นอนถอนเอาถอนไปจั่งใดก็ถอนไปโลดจ้าว่าแต่มันแล้วเนาะมาเด้อพี่น้องมาถอนหญ้าซอยแหน่ ถอนไปจั่งซี้ล่ะ แนวมันสำบายใจเฮ็ดไปโลดจ้า อันเฮ็ดเวียก อันใดมันมีความสุขมันสำบายใจก็เฮ็ดไปโลดสิถอน สินอนถอนนั่งถอนก็แล้วแต่เด้อพี่น้อง ไปก่อนจ้าบ๊ายบาย <laughs>